สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูหูฟังบลูทูธน่ารักน่ารักกันค่ะ จะเป็นหูฟัง Baseus รุ่น ดับเบิลยู เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง อันนี้นะคะ หูฟังอันนี้ไปสั่งมาจาก Lazada ค่ะ ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้จะเป็นราคา flash sale ค่ะ แต่รุ่นนี้ที่ Lazada เนี่ย flash sale บ่อยมากนะคะ แทบจะวันเว้นวันเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ อันที่ปอยซื้อมาอันนี้จะเป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ สีน่ารักมากเลยค่ะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ด้านข้างเขียนว่าสามารถใช้ฟังเพลงได้ต่อเนื่อง ห้า ชั่วโมงนะคะ ทีนี้มาเปิดดูที่ด้านในกล่องกันค่ะ นี่ค่ะ เปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงฝาอันนี้น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ เป็นคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวหูฟังค่ะ อันเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะ ค่ะ เป็นสีม่วงพาสเทลนะคะ ที่ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวหูฟังน่ารักมากๆนะคะ มาดูที่ของอื่นๆในกล่องกันค่ะ อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะคะ เป็นสายชาร์จแบบหัว Type C ค่ะ นี่ค่ะ เวลาเสียบชาร์จก็เสียบชาร์จตรงนี้นะคะ ตัวหูฟังน่ารักมากเลยค่ะ หยิบใช้ก็ง่ายนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะทดลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ให้ดูค่ะ ปอจะทดลองเชื่อมต่อกับ iPhone ให้ดูนะคะ ขั้นแรกไปที่ Setting ค่ะ แล้วก็เลือกเข้าที่ Bluetooth นะคะ เปิด Bluetooth ขึ้นมาค่ะ แล้วก็หยิบตัวหูฟังขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ที่หูฟังก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่ iPhone จะมีชื่อ Baseus Encog ดับเบิลยู เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็กดเลือกเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ connect กันแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกหยิบอีกข้างขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ จะกระพริบนิดนึง แล้วก็เชื่อมต่อสองข้างกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ก็ง่ายๆเท่านี้เองค่ะจากที่ปอทดลองฟังมานะคะ หูฟังอันนี้ก็เสียงดีโอเคเลยค่ะ เรียกว่าคุณภาพคุ้มกับราคามากๆนะคะ ต่อมามาดูที่ตัวเคสของหูฟังอันนี้กันค่ะ สำหรับหูฟังรุ่นนี้จะมีเคสน่ารักน่ารักเยอะมากเลยนะคะ แถมราคาไม่แพงด้วยค่ะ สองอันนี้ปอสั่งมาจาก Shopee นะคะ ราคาแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูที่เคสอันแรกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเคสลายชินาโมโรนะคะ เป็นเคสแบบใสๆค่ะ นี่ค่ะ จะมีชิ้นล่างแล้วก็ชิ้นบนนะคะ แล้วก็มีเป็นพวงกุญแจมาให้ด้วยค่ะ เป็นพวงกุญแจเข้าเซตกันนะคะ ลองใส่ดูค่ะ ก็จะมีเว้นช่องไว้สำหรับเสียบชาร์จได้นะคะ นี่ค่ะ เคสอันนี้ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูน่ารักมากเลยค่ะ เป็นแบบใสๆเรียบๆนะคะ แล้วก็ต่อมามาดูที่เคสอีกอันนึงกันค่ะ เวลาถอดออกก็ไม่ยากนะคะ เคสอีกอันนึงอันนี้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นเคสรูปไอติมนะคะ นี่ค่ะ มีที่ห้อยมาให้อันนึงนะคะ แล้วตัวเคสก็เป็นรูปไอติมโคนค่ะ นี่ค่ะ มีโคนแล้วก็ตัวไอศกรีมนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านหลังก็จะมีเป็นช่องสำหรับเสียบชาร์จนะคะ ก็ปิดฝาลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เคสอันนี้ใส่แล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ เวลาเปิดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แถมราคาไม่แพงด้วยนะคะ เคสอันนี้แค่หกสิบกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ความน่ารักคุ้มกับราคามากเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับหูฟัง baseus ดับเบิลยู เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ